ท่านี้นะคะก็จะชื่อว่า dumbbell curl นะคะ โดยที่เราก็จะได้กล้ามเนื้อ biceps เป็นหลักนะคะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อ forearm เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อช่วย โดยที่ผู้เล่นนะคะจะยืนช่วงขาเนี่ยกว้างประมาณช่วงหัวไหล่ค่ะ แล้วก็จะถือดัมเบลนะคะ โดยหงายมือออกค่ะ โดยไม่บีบมือออกเกินไปหรือว่าบีบมือเข้าเกินไปนะคะ แล้วก็เราก็จะล็อกหัวไหล่แล้วก็ข้อศอกนะคะ โดยที่เวลายกขึ้นเนี่ยเราก็จะแอ่นหน้าอกออกมานิดนึงนะคะ โดยที่ยกขึ้นนะคะ โดยหายใจออกค่ะ แล้วก็เวลายกลงนะคะ ให้หายใจเข้าค่ะ โดยที่ยกขึ้นจนสุดแล้วก็ไม่ต้องลงจนสุดนะคะ หายใจออก นี่นะคะก็จะชื่อว่า Seated Chest Press ค่ะ โดยที่จะได้กล้ามเนื้อ pectoralis major นะคะ แล้วก็ anterior deltoid ค่ะ โดยมีกล้ามเนื้อ triceps นะคะ เป็นกล้ามเนื้อช่วยค่ะ โดยนะคะผู้เล่นเนี่ยจะนั่งนะคะ โดยบีบสะบักไว้ที่ให้ติดกับเบาะนะคะ แล้วก็เวลาจับผู้เล่นเนี่ยก็จะจับโดยใช้ข้อมือนะคะ ให้ข้อศอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 องศา ให้งอลงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยเวลาดันออกนะคะ ให้หายใจออกค่ะ แล้วก็เวลาดันเข้านะคะ ให้หายใจเข้าค่ะ โดยที่ดันออกให้สุดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องดันเข้าจนสุดค่ะ